ปึ๊บ 7ดูก่อนแก ไม่ชอบเลยดอ โมดิชั่นตัวมาเลย
ดอก ไลท์จั่ว เช็คให้ เช็ค ไป
ตัวเมื่อกี้ตัวขึ้นมือเฉยไลฟ์เป็นเล็กเนสตีเลยดุนดุน
ปล่อย
ไลท์พอพลังตัว
แดน แอน อันดอก
คิดง่าย
ไลท์
ปกติกันสองก็ยิงนี่เป็นแวน
พอ
เนี่ยของหลุดตีสี่ทีนะ ถ้ามันจะทิกเกอร์หยุดเวลา
แค่ลั่นตีแวน ตัวบาร์ลุก ลั่นตีและที่สอง
5,000
แวนตี สกิล ตัวบาร์
มาโซ บาโซลูกเรียนหนึ่งมา วันปล่อย
เช็คคีย์แวนพลังข้าง
โมเฉยฮีพลังบอด19
ดูตีอีเฟก
มีเทคด้วย เท่าไหร่วะ
19,000
17
1 2 7
ตีมีค่าฮะ 27เลยเหรอ
2 7
อ๋อบวกหมื่นนี่ว่ะ27ให้15,000กดแรงกดแรง ไลฟ์เป็นซิงเกอร์ ฟิลซิงเกอร์บาร์หนึ่งบาย บายไหนดีนี่แล้วกัน ขอ วันตี
ปล่อย
เติร์ดเซคันบอร์ด
แดง
19
แดง ดอกพลังครับ
แล้วอ่ะ
สแตน กันล็อก ไลท์
โอ้โหฮิตว่ะ
พอใช้ละ ออก ออก สกิลฐานะหนึ่งใบบน3,000
เทิร์น
หมดแรง
อะไรอะไร
19,000 32,000แวน ตัวบานลุก
สองวันขอหมื่นให้หมื่น
เริ่มต้องตี25ได้15,000
ชี้ตาย
เช็ค เซตเตอร์
อ้าวอย่างน้อยก็ได้ฟอนต์นะ
ฟอนต์ตอนนารุบันหนึ่ง
บอร์ดลิกกี้โอ้โห โอ้โห
เวฟที่สาม
ตีวิลุกนี่ตี32
32แล้ว
32อินเตอร์เซ็ป
เฮ้ยบอกไปอีก3,000
ใช่ไง32
เออ3,000
3 37เท่าไหร่16บวก 26 16
หมื่น นะ
มันตัว16
ฮิตเทค
กูจะให้มึงเงินดีดีจี
18,000ได้
18,000ไม่มีปล่อยตาย อะไรวะ